งานเข้าซีศิวัฒน์หลังโผล่คอมเมนต์คลิปหนึ่งจักรวาล จากกรณีหนึ่งจักรวาลที่กำลังเจอดราม่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังโพสต์คลิปจับพุงจับก้นลูกสาวในวัย 9 ขวบ โดยเอามือล้วงไปในเสื้อจับพุงหรือล้วงกางเกงจับก้นของลูก พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าหมั่นเขี้ยวจริงๆ ลูกรักของป๊า ก่อนที่จะเจอกระแสดราม่าการกระทำดังกล่าวว่าไม่เหมาะสม จนกระแสแรงพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์นั่นเองซึ่งในขณะที่หนุ่มซีศิวัฒน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยความเอ็นดูว่าน่ารักอ่ะกลายเป็นกระแสดราม่าทัวร์ลงหนุ่มซีทันที โดยมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถล่มหนักถึงขั้นจะเลิกติดตามกันเลยทีเดียว อาทิเช่น เอาอะไรมาน่ารักคะคุณซี ถึงจะเป็นลูกก็ควรให้เกียรติกันไหมเพราะทุกคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จับก้นลูกสาวเอาอะไรมาน่ารักคะแถมบางคนยังพูดอีกว่าถ้าพี่ซีมีลูกสาวอย่าทำอย่างนี้นะครับมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยพูดในฐานะคนที่ชื่นชอบพี่ซีจะเลิกตามพี่ซีก็เพราะเมนนี้แหละน่ารักตรงไหนก่อนลูกสาวเริ่มโตแล้วนะคะซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องมาติดตามประเด็นนี้กันต่อไปว่าจะจบลงเช่นไร